ปัญหาหมอกควันและภัยแล้งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะได้มอบให้กรมฝนหลวงค่ะและการบินเกษตรช่วยแก้ปัญหาด้วยการทำฝนเทียมนะคะติดตามได้ในรู้ทันน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกันในรู้ทันน้ำ Water Watchdog ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ปัญหาภัยแล้งและหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือที่เกิดขึ้นขณะนี้ทำให้ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือ เร่งวางแผนเพื่อเตรียมให้ความช่วยเหลือประชาชน บินสกัดภัยแล้งและหมอกควันที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ค่ะ หลังจากที่รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี เป็นห่วงปัญหาภัยแล้งและหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือ พร้อมกับสั่งให้ทุกหน่วยงานเร่งจัดการแก้ปัญหา และขณะนี้ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือ มีการจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงเคลื่อนที่เร็ว เพื่อปฏิบัติการทำฝนหลวงได้อย่างทันท่วงที หากเกษตรกรเกิดความต้องการรับบริการฝนหลวงในช่วงนอกแผนปฏิบัติการฝนหลวงประจำปี หรือในช่วงก่อนเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ทั้งในพื้นที่ทางการเกษตรและเขื่อนกักเก็บน้ำ โดยขณะนี้มีการเตรียมเครื่องบิน พร้อมชุดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ พร้อมแล้วที่จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อติดตามสถานการณ์ความต้องการฝน และประเมินสภาพอากาศ เพื่อดำเนินการทำฝนอย่างใกล้ชิดต่อเนื่องทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดซึ่งปัจจุบันสามารถประเมินได้ล่วงหน้า ห้าถึงหก วันค่ะ ซึ่งข้อมูลทางวิชาการรายงานว่า พื้นที่ภาคเหนือในช่วงเดือนธันวาคมถึงมีนาคม จะมีวันที่สภาพอากาศเหมาะสม สำหรับการทำฝนหลวงได้เพียงเดือนละ หนึ่งถึงสาม ครั้ง ครั้งละ หนึ่งถึงสอง วัน ดังนั้นหากสถานการณ์เข้าหลักเกณฑ์และเงื่อนไข หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงเคลื่อนที่เร็ว จะเริ่มทำฝนหลวงได้ทันทีภายใน สอง วันถัดมา เพราะในช่วงเดือนธันวาคมถึงมีนาคมของทุกปี จะเกิดสถานการณ์ภัยแล้งใน สิบห้า จังหวัดตอนบน รวมไปถึงการเกิดปัญหาหมอกควัน ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือจึงต้องเร่งแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่กำลังเดือดร้อนอยู่ขณะนี้ค่ะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียว ในวันนี้เราจะไปติดตามแนวทางตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
หลักสำคัญว่าต้องมีน้ำ น้ำบริโภคและน้ำใช้เพื่อการเพาะปลูก เพราะชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้ แต่ถ้ามีไฟฟ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ความตอนหนึ่งในพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ณ พระตำหนักจิตรลดาลโหฐาน ซึ่งเป็นพระราชดำรัสอย่างตรงไปตรงมา ที่ทรงวางน้ำหนักให้กับเรื่องน้ำ โดยทรงตระหนักถึงความสำคัญของน้ำ ต่อความอยู่รอดของชีวิต ทั้งมนุษย์ สัตว์ พืช โดยเหตุที่น้ำนั้นเป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิต ถ้าไม่มีน้ำ ชีวิตก็ไม่สามารถอยู่รอดได้ พระอัจฉริยภาพ พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการจัดการทรัพยากรน้ำ ที่พระราชทานดำริให้หน่วยงานต่างๆ ทรงมีจุดมุ่งหมายสำคัญ ในการช่วยแก้ไขปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนเกี่ยวกับน้ำ ให้แก่พระสงฆ์นิกรได้พัฒนาคุณภาพชีวิต พ้นจากสภาพความยากจนแร้นแค้น ให้มีกินมีใช้ตลอดไป
ตามติดภัยแล้งกับสบอชวันนี้จะพาไปดูแนวทางจัดการน้ำเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ภาคกลางกันต่อค่ะ
ค่ะก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะคะว่าจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยเท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะหลายปีเนี่ยเราไม่เคยประสบปัญหาภัยแล้งนะคะอย่างไรก็ตามทางจังหวัดสิงห์บุรีก็ได้มีการเตรียมการนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหาภัยแล้งไว้นะคะโดยการเปิดศูนย์เฉพาะกิจไว้ที่สำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะคะแล้วก็มีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นประปาแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามีการเกิดปัญหาขึ้นมาบ้างอาจจะเป็นการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยทาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาสามารถให้การช่วยเหลือตนเองได้นะคะ โดยการที่ใช้รถของเขาเองวิ่งแจกจ่ายน้ำในพื้นที่ค่ะ
ต้องย้ำกันเสมอนะคะสำหรับเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ภาคกลางจะต้องเตรียมวางแผนการใช้น้ำเพื่อการเกษตรให้ดีนะคะจะได้ไม่ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเสียหายค่ะรู้ทันน้ำวันนี้สวัสดีค่ะ